ใน The Amazing Digital Circus Episode 4 มันจะมีฉากหนึ่งนะครับที่แจ็คพูดถึงเขายูนิคอร์นของพอมนี่นะครับซึ่งมันก็ทำให้พอมนี่งงมากเลยนะกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ในช่วงต้นๆของตอนนะครับในฉากที่ซูโบได้ให้หน้ากากกับแกงเกิลใช่ไหมครับในเวลานั้นแจ็คพอมนี่และก็ลากาต้าจะมาอยู่หน้าห้องของซูโบนะครับซึ่งแจ็คก็จะพูดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ
เวรกรรม เธอคงไม่มีวันได้เขายูนิคอร์นแล้วล่ะผอมนี่
ฉันไปพูดว่าอยากได้มันตอนไหนนะ
ฉันว่ามันน่าจะเข้ากับเธอนะ
โดยที่แจ็คกับแกงเกิลพูดแบบนั้นนะครับ เป็นเพราะว่า concept art ช่วงแรกๆของพอมนี่นะครับ เธอจะถูกออกแบบให้มีเขายูนิคอร์นติดตัวนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 เป็นหนึ่งในตอนที่หดหู่และสะท้อนถึงความเป็นจริงมากเลยนะครับ ในฉากที่แกงเกิลอบรมพนักงานอย่างแจ็คใช่ไหมครับ นางจะพูดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ กดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้
ฉันไม่อยากทำงานที่ร้านฟาสต์ฟู้ด ฉันอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูนแล้วก็ปล่อยมังงะที่ได้แรงบันดาลใจจากเว็บคอมิก มันก็ดีที่มีความฝัน แต่นายก็จะต้องจำไว้ว่ามันไม่อยู่กับความเป็นจริง และนายควรเลิกพยายามได้แล้ว
ซึ่งเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าแกงเกิลชอบวาดการ์ตูนแนวมังงะและชอบดูอนิเมะใช่ไหมครับซึ่งที่แกงเกิลพูดให้แจ็คฟังนะครับบางทีอาจจะสื่อถึงตัวนางในอดีตก็ได้นะครับในอดีตก่อนที่แกงเกิลจะเข้ามาอยู่ในโลกนี้แกงเกิลอาจจะอยากเป็นนักวาดการ์ตูนมังงะใช่ไหมครับแต่สุดท้ายก็โดนดับฝันโดยใครบางคนนะครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 นะครับทาง Glitch Production จะทำการโพสต์รูปภาพหนึ่งให้เราเห็นนะครับกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ซึ่งในช่วงท้ายของ episode 4นะครับเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแกงเกิลกำลังวาดรูปอยู่นะครับซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้นะครับว่านี่เป็นฝีมือและลายเส้นการวาดของแกงเกิลนะครับโดยในรูปนะครับจะมีพอมนี่ซูโบแล้วก็แกงเกิลกำลังกินอาหารของสปัสซี่ในตอนนี้อยู่นะครับซึ่งรูปนี้มันก็จะสื่อถึงเพื่อนสนิททั้งสองคนที่อยู่ข้างเธอยามทุกข์ใจนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเพื่อนที่แสนดีอย่างลากาต้าที่คอย support เธอเนี่ยทำไมถึงไม่อยู่ในรูปนี้ครับซึ่งเรื่องนี้แกงเกิลเป็นคนพูดออกมาเองเลยนะครับ
รากาเธอร์พร้อมจะช่วยเธอแน่
โอ้ รากาธา ฉันรักเธอแต่ พอผ่านไปสักพักมันก็ยิ่งยากที่จะบอกว่าเธอเป็นคนจริงใจแค่ไหน
ซึ่งที่แกงเกิลคิดอย่างนั้นนะครับเป็นเพราะว่าตอนที่ลากาต้าเมาเนี่ยได้เผลอว่าแกงเกิลไปโดยไม่ตั้งใจนะครับ
ไม่ได้ว่านะ แต่พอใส่หน้ากากลันลาเนี่ยเธอน่ารำคาญขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวฉันพูดแรงไปหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าในใจลึกๆของลากาต้าคิดกับแกงเกิลว่าอย่างไงทุกคนรู้ไหมครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 เนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งนะครับที่เคนได้แปลงร่างเป็นมีมของตัวเขาเองนะครับกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ในฉากที่เคนได้ให้คะแนน B บวกกับแกงเกิลไปใช่ไหมครับซึ่งมันจะมีฉากหนึ่งของเคนนะครับที่เคนเกิดอาการกระตุกและเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็จะไปตรงกับรูปมีมของเคนนะครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 ในตอนนี้เราจะเห็นลากาต้าเมาทั้งตอนเลยใช่ไหมครับซึ่งในฉากหนึ่งของตอนลากาต้าจะพร่ำเพ้อถึงอะไรบางอย่างจนแกงเกิลกับซูโบก็ไม่เข้าใจนะครับกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ในฉากที่แกงเกิลเข้าไปพูดคุยกับลากาต้านางจะพูดถึงสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ
ฉันเจ็บมาพอแล้ว กล่องตกใส่หัวฉัน งานเลี้ยงน้ำชาคอสเต้นรำอีก
เธอเป็นอะไรเนี่ย
ซึ่งตอนที่เราดูครั้งแรกก็อาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมครับแต่ในฉากนั้นลากาต้าจะสื่อถึงการ์ตูนอย่างลากาตี้แอนแอนแอนดี้ในปี 1977 นะครับซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับฉากนี้นะครับ
You'll hurt yourself.
Hurt nothing. I've been hurt enough. Packages landing on my head, tea parties, dancing lessons.
You're just crazy.
I'm no girl's toy.
อันนี้ก็เป็น Easter egg สื่อถึงการ์ตูนที่เป็นแรงบันดาลใจของตัวละครลากาต้าเลยนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 มันจะมีฉากหนึ่งที่แกงเกิลแอบแสดงสิ่งผิดปกติออกมาให้เราเห็นนะครับ กดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ในตอนที่แกงเกิลเข้าไปพูดคุยกับลากาต้า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่หน้ากากของแกงเกิลหมุนกลับด้านให้เราเห็นนะครับ ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับ episode 3ที่แจ็คอธิบายสิ่งประหลาดของแต่ละคนนะครับ
ว่าเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับทุกคนไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น คิงเกอร์เริ่มเรืองแสงได้หน้ากากแกงเกิลจู่ๆก็หมุน
ทุกคนรู้ไหมครับใน The Amazing Digital Circus เคนเป็นคนที่ชอบผึ้งมากเลยนะครับ กดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ใน episode 4ของเรื่องในฉากที่แกงเกิลโทรหาเคนใช่ไหมครับ ถ้าเราสังเกตกระดาษบนโต๊ะเคนนะครับ เคนจะวาดรูปผึ้งเต็มกระดาษเลยนะครับ โดยใครที่ได้ดู episode 3ของเรื่องนี้มานะครับ ในฉากที่เคนเป็นหมอจิตแพทย์ให้กับซูโบนะครับ เคนจะวาดรูปผึ้งให้ซูโบดูด้วยนะครับ
ช่างมันเถอะ นายไม่ได้ตั้งใจฟังด้วยซ้ำ
ซูเบิลดูผึ้งสุดเท่ที่ฉันเพิ่งวาดสิ
ส่วนหนังสือด้านหลังของเคนมันจะมีหนังสือ 2 เล่มที่สั่นเป็นรูปผึ้งนะครับ ใน The Amazing Digital Circus Episode 4 มันจะมีฉากหนึ่งที่ Going Queen พูดถึงตัวละครใน Murder Drone ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ในฉากหนึ่งของเรื่องที่ Going Queen เรียกลูกทั้ง 3 ตัวที่เล่นอยู่ของนางใช่ไหมครับ ซึ่ง Going Queen จะเรียกลูกทั้ง 3 ตัวของนางด้วยชื่อนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปฟังในเสียงพากย์เยอรมันและเปิดซับไตเติลของประเทศเยอรมันไปด้วยนะครับ นางจะเรียกลูกทั้ง 3 ตัวของนางด้วยชื่อนี้นะครับ โดยชื่อที่ Going Queen เรียกนะครับจะมีอูซี่วีและก็ซินนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวละครจาก Murder Drone จากแอนิเมชันจากค่ายกิจโปรดักชั่นเช่นกันนะครับทุกคนรู้ไหมครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 ในฉากที่แกงเกิลโดนรถบรรทุกชนในช่วงท้ายของตอนใช่ไหมครับมันได้ reference หรือว่าแรงบันดาลใจจากการไปต่างโลกในอนิเมะนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมีเหตุผลมากกว่านั้นนะกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้เนื่องจาก The Amazing Digital Circus ได้ไปเปิดคาเฟ่ที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับซึ่งการที่เขาทำฉากแกงเกิลโดนรถบรรทุกชนไปต่างโลกใช่ไหมครับนั่นก็คือการเอาใจแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับก็ไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะรู้สึกยังไงนะหลังจากที่ The Amazing Digital Circus ได้ปล่อย episode 4ออกมาให้เราดูใช่ไหมครับในตอนนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแกงเกิลเป็นตัวหลักของตอนนี้นะครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าทางผู้สร้าง Good Work เขาได้โพสต์ออกมาแล้วนะครับว่าใครจะเป็นตัวละครหลักในตอนต่อๆไปนะครับกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้โดยถ้าเกิดเราดูจากโพสต์ทางผู้สร้าง Good Work นะครับเขาได้บอกว่าตอนที่ 5 ตัวหลักก็คือลากาต้านะครับส่วนในตอนที่ 6 ก็จะเป็นแจ็คใช่ไหมครับและในตอนที่ 7 8 และก็9นะครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่าใครเป็นตัวละครหลักซึ่งข้อมูลนี้เชื่อถือได้นะครับเพราะโพสต์นี้เนี่ยปล่อยมาตั้งแต่ตอน episode 3แล้วนะครับเขาก็ได้บอกว่าแกงเกิลจะเป็นตัวหลักใน episode 4ซึ่งมันก็จริงนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงทุกคนรู้ไหมครับใน episode 4ของ The Amazing Digital Circus ใน episode นี้เป็นหนึ่งในการผจญภัยที่แจ็คไม่ชอบที่สุดเลยนะครับกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ในหลายๆฉากของตอนนะครับเราจะเห็นแจ็คทำหน้าบึ้งตึงและหันไปดูนาฬิกาบ่อยๆว่ามันจะหมดวันตอนไหนอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับโดยสาเหตุที่แจ็คเกลียดการผจญภัยครั้งนี้นะครับเขาได้บอกกันนะครับว่าเนื่องจากในอดีตก่อนที่แจ็คจะเข้ามาในโลกนี้เขาอาจจะเคยทำงานที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดมาก่อนนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตในหลายๆฉากของ episode นี้นะครับในช่วงต้นของตอนที่แจ็คได้รับรู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้คือการดูแลร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแจ็คก็จะทำหน้าบึ้งตึงเลยนะครับอีกฉากหนึ่งก็จะเป็นตอนที่แกงเกิลบอกให้เคนประเมินพนักงานตอนที่จบภารกิจใช่ไหมครับมันก็จะไปสอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกนะครับที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์การทำงานนะครับซึ่งพอแจ็คได้ยินอย่างนั้นนะครับแจ็คก็ทำหน้าเหวอไปเลยนะครับส่วนอีกฉากหนึ่งก็คือตอนที่แจ็คเข้าไปคุยกับพอมนี่นะครับแจ็คจะทำตัวปกติมากเลยนะครับนั่นก็จะทำให้พอมนี่ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับถ้าดูจากท่าทางของพอมนี่แล้วเนี่ยและในช่วงท้ายนะครับตอนที่แจ็คเดินไปขึ้นรถและถอนหายใจ นะครับมันก็จะสื่อนะครับว่าแจ็คไม่ชอบการผจญภัยนี้นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับชีวิตประจำวันในอดีตที่แจ็คเคยเจอมานะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าใน The Amazing Digital Circus เนี่ยลากาต้าชอบพอมนี่นะครับในตอนที่ The Amazing Digital Circus ปล่อย episode 1หรือว่าตอน pilot มานะครับมีแฟนๆหลายๆคนนะครับที่จิ้นคู่จิ้นลากาต้ากับพอมนี่นะครับซึ่งต่างชาติเขาก็ได้บอกนะครับว่าตอนที่ลากาต้าคุยกับพอมนี่เนี่ยลากาต้าจะมีปฏิกิริยาที่ตื่นเต้นมากกว่าคุยกับตัวละครอื่นที่ไม่ใช่พอมนี่นะครับกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้พอตอนที่ episode 4ปล่อยออกมานะครับในตอนที่ลากาต้าเมานะครับเธอจะพร่ำเพ้อแล้วก็พูดออกมาแบบนี้นะครับ
อ๋อเธอไปจีบเจ้าคัมมี่อยู่ เพราะเธออยากอยู่กับ NPC มากกว่าอยากอยู่กับเราอย่างนั้นละมั้ง อยากให้มีคนมาจีบฉันบ้างจัง
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูสินค้าที่ปล่อยออกมาเพื่อฉลองตอนนี้นะครับ ในภาพเราจะเห็นพอมนี่ที่กำลังแอบมองกัมมี่กูอยู่ ซึ่งในภาพนะครับเราก็จะเห็นมือด้านขวาของลากาต้านะครับจับอกข้างซ้ายที่เป็นหัวใจของนางนะครับและมองไปที่พอมนี่นะครับ ซึ่งทฤษฎีทั้งหมดนี้อาจจะสื่อถึงลากาต้าชอบพอมนี่แต่พอมนี่ชอบกัมมี่กูก็ได้นะครับ ทุกคนรู้ไหมครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 แต่ละตัวละครภายในเรื่องจะมีป้ายชื่อแนะนำพนักงานไม่เหมือนกันนะครับ กดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่างเช่นพอมนี่ลากาต้าและก็ซูโบนะครับจะเป็นชื่อของพวกเขาติดอยู่นะครับ ส่วนของแกงเกิลจะพิเศษหน่อยนะครับจะเป็นป้ายชื่อสีทองนะเพราะว่าเป็น manager หรือผู้จัดการนะครับและของแจ็คจะเป็น I don't care หรือแปลว่าฉันไม่สนนะครับใน The Amazing Digital Circus Episode 4 ในฉากที่แกงเกิลโทรหาเคนเพื่อให้ประเมินพนักงานหลังจากจบการผจญภัยใช่ไหมครับโดยชื่อหนังสือด้านหลังของเคนมันจะไปสื่อถึง episode 1ใน The Amazing Digital Circus ด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้โดยฉากที่เคนกำลังคุยกับแกงเกิลอยู่ใช่ไหมครับทางด้านหลังของเคนมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า XDCC นะครับซึ่งนั่นก็จะไปสอดคล้องกับชื่อแรกของพอมนี่ใน episode 1นะครับ
เอาชื่อไหนก็ได้
งั้นมาดูกัน แล้วเธอคิดยังไงกับสติก
ฉันไม่
ที่ของเธอแย่มากมาลองใหม่อีกที แล้วเธอคิดยังไงกับพอมนี่
ฮะ เออ ก็ได้